สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ พอดีได้ฟังนะครับนะคอมเมนต์นะของบางท่านนะที่คอมเมนต์เข้ามานะที่บอกว่าจิตเนี่ยนะต้องพยายามไปบังคับมันนะครับให้มันมีลักษณะไม่ให้ความทุกข์มันเข้ามาได้นะถ้าความทุกข์เข้ามาได้เนี่ยนะจิตมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้วนะจิตมันบังคับไม่ได้ นะจิตเราอะบังคับไม่ได้นะครับนะให้มัน จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะจิตธรรมชาติก็คือว่ามันรู้นะครับแต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยคือทำได้แต่ว่า ฝึกฝนสติคืออบรมมันนะอบรมจิตเนี่ยนะซึ่ง มันมีลักษณะของการเกิดดับที่เร็วใช่ไหมเราก็มีสติปัญญานะ เขาเรียกว่าเราตัวเราต้องเจริญสติปัญญานะเพื่อไปอบรมจิตของตัวเราเองนั่นแหละนะ ไอ้จิตนี่แหละที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเราบังคับมันไม่ได้นะแต่เอาเราอบรมมันให้รู้เท่าทันว่าไอ้ที่มันไปรู้ไปเห็นเนี่ย ผ่านทางทวารหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไอ้ความนึกคิดเนี่ย นะมันเป็นลักษณะนะครับ ที่ เข้าสู่ลักษณะของ กฎไตรลักษณ์อะนะก็คือมันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะมันไม่มีตัวตนนะมันเกิดเกิดดับดับอะนะครับนะถ้าเราไปอบรมจิตนะให้มันรู้เท่าทันแบบเนี้ย บ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยนะจิตมันก็จะวางความเป็นกลางนะเขาเรียกว่ามันวางอุเบกขา ด้วยปัญญานะครับเมื่อมันไปรู้เข้าบ่อยๆเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่ค่อยไป จับอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นนะครับในโลกสมมุติมากเกินไปอ่ะนะเหมือนกับว่าเราเห็นเรารู้นะแต่ว่า เราก็รู้แหละว่ามันอะไรดีอะไรไม่ดีนะใครทำดีทำไม่ดี แต่ว่าเรา ไม่ไปถือมันอ่ะนะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันนะครับนะ มันจิตว่างแท้จริงเนี่ยนะครับที่อันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนนะไม่ใช่ว่าผมจิตว่างแล้วนะไม่ใช่ แต่ว่าบางทีเราฝึกฝนเจริญสตินะภาวนาบ่อยๆเนี่ย เวลาเราหลับตานั่งทำสมาธินะครับนะฝึกฝนดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย บางทีจิตนะครับเนี่ยมันอยู่ในสภาวะสงบเนี่ยนะเราจะเห็นมันเกิดเกิดดับดับนี่แหละนะแต่ว่ามัน ไม่มีอะไรที่เราจะไปบังคับมันได้นะไม่ให้มันเกิดไม่ให้มันดับอ่ะนะมันจะเกิดมันก็เกิดมันจะดับมันก็จะดับนะมันก็เกิดเกิดดับดับอย่างนั้น หน้าที่ของเราคือ ดูมันไป แล้วก็อบรมมันด้วยปัญญานะว่าทุกอย่างมันเป็นไป ตามกฎไตรลักษณ์นะทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุ อย่างเช่นเรากำลังสวดมนต์ นะครับไหว้พระนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเราเห็นว่าจิตเราสงบพอจิตเราสงบเราก็สามารถมองเห็นอะไรชัด นะเหมือนกับแก้วน้ำที่น้ำมันนิ่งมันใสเราก็จะเห็นอะไรชัดขึ้น เราก็จะเห็นอะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะมันก็เกิดดับเร็วขึ้นซึ่งเราไปบังคับมันไม่ได้นะ เราไปบังคับการเห็นก็ไม่ได้เราไปบังคับการเกิดการดับก็ไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาติแบบนั้น มันจิตว่างแท้จริงเนี่ยนะถึงบอกให้ฟังว่ามันไปบังคับไม่ได้นะให้จิตเราว่างเนี่ย <laughs> มันไปบังคับให้มันว่างไม่ได้นะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นเพียงได้แต่การข่มไว้ให้สงบด้วยสมาธินะบางท่านเนี่ยนะพอจิตสงบ ด้วยอำนาจสมาธินะคือเราไปข่มมันไว้ด้วยอำนาจสมาธิอาจจะด้วยคำบริกรรมต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับนะหรือว่าอิริยาบถอะไรประมาณนี้ เมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิ นะเราก็คิดว่านะครับนั่นคือจิตที่มัน เป็นสุขนะจิตที่มัน ไม่ให้ความทุกข์เข้ามาได้มันลักษณะแบบนี้มันคืออำนาจของสมาธิคือเราไปข่มมันไว้อยู่ นะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่จิตว่างแท้จริงนะจิตว่างแท้จริงก็คือจิตที่มันมีลักษณะของการ ปล่อยมันทำงานเป็นปกติ นะก็คือเราดูมันเฉยๆนะตามดูมันเฉยๆนะมันมีลักษณะของมันจะคิดอะไรมันอะไรก็ตามดูมันเฉยๆดูแค่ว่าเห็นมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับพอเราสังเกตเห็นว่าถ้าเราดูจิตของเราเนี่ยนะครับตามดูเฉยๆแล้วมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วดับแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความ โล่ง นะมันมีความรู้สึกว่าจิตเนี่ยมันสบายนะครับนะมันไม่ไปสนใจสิ่งที่มันรู้มันเห็นน่ะนะมันก็เหมือนกับว่า เรารู้เราเห็นน่ะแต่ว่าเราเห็นมันเกิดแล้วก็ดับเราก็เลยไม่ไปจับมัน ก็เลย มีลักษณะของลักษณะที่เรียกว่าเหมือนใจวางความเป็นกลางนะมันวางอุเบกขาต่อสิ่งที่มันรู้มันเห็นน่ะนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือความคิดน่ะนะไม่ว่าคิดดีคิดร้ายมันก็รู้อย่างเงี้ย แล้วมันรู้เสร็จมันก็ปล่อยวางไปมันก็เห็นมันเกิดเกิดดับดับมันบังคับไม่ได้ ถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยนะเราก็เรียกว่าจิตว่าง นะจิตที่มันว่างจากความคิดนะจิตที่มันว่างจากความยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอ่ะ นะก็คือเราเห็นมันเกิดแล้วก็ดับนี่แหละครับนี่คือความสำคัญของการเจริญสติภาวนานะพอดีเห็นผู้รับชมเนี่ยบางทีบอกว่า เหมือนจิตเราอ่ะนะ เขามีความเข้าใจว่าจิตเราเนี่ยนะมันมีหนึ่งขณะจิตนะเพราะเราต้องห้ามให้ความทุกข์มันแทรกเข้ามาใช่ไหมเราจะต้องมีจิตที่เป็นสุขอยู่อย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้คือการข่มจิต มันเป็นอำนาจของสมาธินะอำนาจของสมาธิเนี่ยมันคือการข่มนะมันไม่ใช่อำนาจของปัญญา ปัญญาก็คือเห็นแล้วก็รู้เฉยๆนะเห็นแล้วก็รู้เฉยๆว่ามันเกิดแล้วก็มันก็ดับ คือในโลกนี้มันบังคับอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าพูดอย่างนี้บางคนบอกเอางั้นเราขับรถก็ไม่ต้องไปบังคับรถนะหรือว่าเราเดินไปไหนก็ไม่ต้องไปบังคับการเดิน จริงๆแล้วเนี่ยคือทำทุกอย่างด้วยความมีสติสติคือความรู้ตัวเช่นเราขับรถอยู่เราก็รู้ว่าเราขับรถนะครับนะขับรถเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามีสติทำอยู่ในขณะที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปัญญาเรานะจะเห็นรูปเห็นอะไรนะถ้าเราเห็นทันมันเนี่ยมีคนขับรถปาดหน้าเราเงี้ยเราจะฉุนขึ้นมาเราก็โกรธใช่ไหม เราไปบังคับมันไม่ได้มันก็โกรธขึ้นมาอาจจะมีคนขับรถปาดหน้าเราหรือคนขับช้าอยู่ข้างหน้าเราเงี้ยเราจะหงุดหงิดเราก็เห็นความหงุดหงิดในจิตใจเรา มันบังคับไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ถ้าเรายังมีเชื้อของกิเลสเนี่ยนะยังมีความโกรธความไม่พึงพอใจอยู่เงี้ยนะมันเจออะไรอย่างงี้ก็จะเห็นแบบนี้เพียงแต่ว่า พอเจอแบบนั้นเนี่ยนะสติเราเห็นไหมนะสติเราเห็นปัญญามันเห็นไหมว่าไอ้ อกุศลแบบเนี้ยความโกรธความหงุดหงิดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วเราจะทำไงกับมัน บางคนเลือกจะโกรธนะบางคนก็เลือกที่จะขับรถแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับนะเรานั่นแหละในตอนจังหวะนั้นแหละที่เราเห็นเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันเป็นภัยเราต้องข่มเอาไว้นะแล้วข่มไว้ด้วย กำลังของความเพียรและสมาธิ ลักษณะแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าสมถะนะก็คือเราต้องข่มมันไว้ ไม่ใช่ว่าโกรธนะหงุดหงิดแล้วนะจะต้อง ไปหาเรื่องนะเรียกว่าชกต่อยกัน นะทำร้ายกันอย่างเงี้ยนั่นน่ะเรียกว่าเกินเลยนะแต่การที่เราจะบอกว่าโอ้โหแหมเรา บังคับจิตไว้ได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันจะมีผลเสียเหมือนกันนะยามที่มันระเบิดออกมาถ้าเราข่มมันไว้ข่มมันไว้หรือไม่ก็จะมีลักษณะที่เราอยู่ในสังคมแบบ แปลกๆอ่ะนะมีลักษณะแบบ เหมือนคนบางคนที่เรามองเห็นน่ะนะ มันจะไม่ใช่จริตตัวตนที่แท้จริงของเราอะนะเพราะมันถูกข่มไว้ด้วยอำนาจสมาธินะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจริญสติปัญญาเป็นเนี่ยนะเราก็จะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนธรรมชาตินะยืนเดินนั่งนอนก็ธรรมชาตินะแต่สังเกตคนที่ไปปฏิบัติธรรมบางทีเนี่ยนะเขาอยู่ในวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาต้องเดิน เขาเรียกว่าเดินช้าๆเดินอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นการฝึกของเขานะแต่ว่า ในชีวิตจริงเนี่ยสังเกตนะเราก็ต้องเดิน ทำการงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกิริยาตามธรรมชาติแต่ว่าสติเราอะนะต้องทัน นะแล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นสติเราก็เห็นปัญญามันก็เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นกุศลอกุศลในจิตใจเรา นะครับถ้าเป็นอกุศลนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรมันปล่อยมันมันก็จะดับ เราก็เห็นการเกิดและดับของมันอย่างเงี้ยนั่นก็ถูกนะแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามไปบังคับมันตลอดเวลาอย่างเงี้ยนั่นคืออำนาจของสมถะ นะยังไม่ใช่อำนาจของปัญญานะอำนาจของปัญญามันจะต้อง รู้เห็นการเกิดดับ เป็นธรรมชาติเลยบังคับไม่ได้มันเกิดดับเกิดเกิดดับดับเนี่ย แต่ว่าเราปล่อยวางมันนะเหมือนกับถ้าเรามองเห็นคนที่ขับรถปาดหน้าเราขับอะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนกับว่าจิตเรามองเห็นแล้วเราปล่อย ความโกรธมันเกิดไม่ได้ ลักษณะแบบนั้นแหละเขาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญา คือใช้สติประกอบด้วยปัญญาแต่ถ้าเกิดว่ามัน ต้องข่มไว้ตลอดเวลาเนี่ยนั่นคืออำนาจของสมาธินะอย่างบางทีขับรถไปอย่างเงี้ยนะเจอคนขับหน้าปาดหน้าปุ๊บอย่างเงี้ยเราโกรธขึ้นมาเราเห็นโกรธเราข่มไว้เนี่ยใช้ความเพียรข่มไว้เนี่ยนั่นคืออำนาจของความเพียรและสมาธิอันนั้นเป็นสมถะ เดี๋ยวภาพไหมเพราะฉะนั้น พอดีเห็นคนที่นะกล่าวมาแล้วก็เลย แยกให้ฟังนะครับว่าจิตว่างแท้จริงเนี่ย จะไปบังคับให้ว่างไม่ได้นะครับมันเป็นเพียงการข่มให้สงบด้วยสมาธิเท่านั้นเองนะครับจิตที่ว่างเนี่ยเกิดจากการปล่อยวางด้วยปัญญา คือสติ นะครับเรา ทำการงานทั้งหลายด้วยสติ นะแล้วพออะไรกระทบมันขึ้นเนี่ยเราเห็นทันมันปัญญาเราเห็นทันมันแล้วก็เกิดแล้วก็ดับไปอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเห็นในไตรลักษณ์นะเมื่อเราเห็นอย่างนั้นน่ะเราก็ปล่อยวางจิตเราก็ไม่ คือมันไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นน่ะใช่ไหมจิตเราก็จะกลับไปเหมือนว่างคือว่างก็คือว่ามันก็เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ของการที่มันจะไปคือจิตเราอ่ะมันไม่ไปจับยึดอะไรไว้นะในระหว่างที่มันเกิดเกิดดับดับเนี่ย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบไปจับยึดเอาไว้ พอจับยึดเอาไว้เนี่ยมันเลยเกิดเป็นความบางทีกลับไปคิดฟุ้งซ่านคิดเรื่องนี้มันปล่อยวางไม่ได้ พอปล่อยวางไม่ได้มันหลายครั้งยิ่งมีความคิดฟุ้งซ่านอีกมันก็เลยกลายเป็นคนนี้เป็นความทุกข์เลยเป็นความทุกข์จากความฟุ้งซ่านหรือบางคนก็เป็นความทุกข์จากความเกลียดชังเพราะมันคิดซ้ำๆโกรธแค้น นะครับหรือบางคนก็ไปยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอ่ะบางคนก็ไปยึดติดก็ไปคิดถึงหน้า คนที่เราชอบวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะมันเกิดจากการยึดติด จิตมันไม่ว่างนะเพราะจิตมันไปยึดติด กับอดีตบ้างอนาคตบ้างมันไม่อยู่กับปัจจุบันถ้าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจะเห็นเกิดเกิดดับดับนะมันบังคับไม่ได้นะมันเห็นเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ จิตแบบนั้นแหละมันก็เรียกว่าจิตมันว่างมันว่างขนาดนึงเดี๋ยวมันก็ไปเจอเรื่องใหม่ละนะบางทีมันก็ไม่ว่างบางทีมันก็ว่าง แต่การเจริญสติปัญญาเนี่ยจะเห็นตามที่มันเป็นจริงนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ